มากันยังมากันยังมากันยังฮัลโหลทุกคนอยากทำช่อง TikTok ให้ปังไหมดูไลฟ์นี้ สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับสู่ไลฟ์สดของครูอิ๊ดดี้รอบที่2นะฮะเมื่อกี้เราไลฟ์อีกเครื่องหนึ่งนะ จะเปิดเพลง มันไม่มีฟีเจอร์เปิดเพลงก็เลยงงว่าเอ้าทำไมไม่มีฟีเจอร์เปิดเพลงอาจจะเป็นเครื่องมันยังไม่รองรับเดี๋ยวรอเอาเครื่องนี้ถ้าเครื่องนี้ได้ก็คือโอเคแสดงว่าฟีเจอร์มันได้ไม่เหมือนกันนะ <laughs> โอเคนะสวัสดีครับพี่มิสเอมม่ามาแล้วนะเสียงชัดไหมนะชัดพิมพ์ชัดมาเลยชัดพิมพ์ชัดมาเลยนะวันนี้เป็นไงบ้างนะ อย่าลืมนะวันนี้การปั้นช่องง่ายมากคุณต้องปรับ mindset อันดับแรกก่อนว่าเฮ้ยการทำ TikTok มันง่ายนะอย่าเริ่มต้นที่คำว่ายากเพราะยากปั๊บเนี่ยคุณ มันไม่อยากจะทำอะไรอ่ะเพราะอะไรเพราะการทำออนไลน์การทำ TikTok เนี่ย คนต้องเอาความสนุกนำโอเคเป้าโอ้โห ให้ของแพงเลยเข้ามาเริ่มต้นไลฟ์ก็ให้ของแพงเลยเพราะถ้าหมดสนุกแล้วบอกได้เลยคุณจะทำต่อไม่ได้ นะใครเข้ามาแล้วเสียงชัดไหมนะ โอเคไหนดูดิมีเพลงไหม เตะอะไร นี่ในการ ซื้อสินค้า อ๋อเมื่อเพิ่มตะกร้าลงไป ลบออกมันเพิ่มเพลงไม่ได้ อ๋อ เดี๋ยวขอลบก่อน ก็ว่าอยู่งงไปหนึ่งนะไปหนึ่งนะลบสินค้าออกก่อน ไม่มีตะกร้าแล้วนะขออภัยกล้องสั่น ใช่ใช่ใช่ <laughs> ความรู้ใหม่ความรู้ใหม่ความรู้ใหม่ ความรู้ใหม่เอาไปสอนต่อเลยรัวๆ โอเคใครเข้ามาแล้วฝากแชร์เลย สวัสดีพี่สั้นเข้ามาแล้วนะฮะสวัสดีโค้ชวาดอุบลมาแล้วนะฮะสวัสดีพี่วิภา ทำคลิปได้เลยนะเนี่ย เมื่อกี้นี่ หาเพลง แต่ตัวเองเอาตะกร้าลงขาย เขาไม่ให้ขายนะเอ้ยเขาไม่ให้เปิดเพลงนะเพราะจะติดลิขสิทธิ์โอเคเปล่า เวลาไลฟ์ทุกที่ที่อยากไลฟ์ <laughs> ขออนุญาตผ่อนเสียงลงอีกนิดหนึ่งนะฮะเข้ามาแล้วฝากแชร์เลยทุกคน ไลฟ์นอกสถานที่นะฮะ แป๊บนึง นี่เพลงนี้มันสุดยอดขอบคุณ TikTok ไม่ต้องเปิดที่ไหนเปิดที่ TikTok เลยโอเคไหม นี่ ไลฟ์ไปด้วยเปิดเพลงไปด้วยเสียงพ่อปะ อันนี้คือแบบเบาเสียงมากเลยนะ เวลาไลฟ์ข้างนอกเนี่ย จะบอกให้นะ ถ้าที่ที่มีคนคุณไม่ต้องพูด คุณพูดแค่ค่อยพอ นี่ขนาดพูดค่อยมากเลยอันเนี้ยได้ยินประมาณ5 เมตรอะ <laughs> แต่ว่าไมค์คุณต้องมีนะถ้าไมค์ไม่มีเนี่ยโอ้คุณใช้เสียงเยอะมากวันนี้แม่เจียงมาแล้วสุดยอดอีหลีนะฮะได้ยินเสียงคนชัดเจนไหมได้ยินเสียงคนชัดเจนพิมพ์ชัดเจนฮะ เพราะว่านี่จะมาบอกเลยว่าเฮ้ยทุกคน การปั้นช่อง ในออนไลน์ตอนนี้นะมันง่ายมาก คุณรู้ไหม ว่า TikTok เขาใส่ใจคุณมากเลยนะ ได้ฟีเจอร์ใหม่อีกแล้วทุกคน <laughs> หัวเราะอะไรขนาดนั้น เอากับหัวเราะสิล่ะแต่ว่าคนนั่งอยู่เท่านี้หลายก็เลยหัวเราะดังบ่ได้โอเคบ่สวัสดีพี่ปุ้ยมาแล้วนะครับนะ อยู่ริมมูลฮะ ข้างหลังนี้แม่น้ำมูลนะเนี่ย จินตนาการว่า เป็น แม่น้ำเจ้าพระยานะฮะด้านที่นั่งอยู่นี่ก็ระเบียงคอนโด จินตนาการว่าอย่างนั้นนะครับไม่ได้มองเป็นแม่น้ำมูลมองเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาวิว360องศาเพราะอะไรเพราะว่า มันเกิดขึ้นแล้ว <laughs> เพราะว่าจะไปอยู่ไง นะครับอันนี้ไปแน่นอน จะช้าหรือเร็วแค่นั้นเองนะครับโอเควันนี้จะมาสอนเรื่องการปั้นช่องนะเข้ามาแล้วฝากแชร์เลยช่วงต้นไลฟ์นี่เราก็จะมีเสียงเพลงนะ ช่วงต้นไลฟ์เนี่ยเราก็จะมีเสียงเพลงนะมันสุดยอดมากเลยจอร์จใช่บอสเต้บอกนะครับสวยค่ะใช่เลยนะครับวางในกระดาษทิชชู่ร้อนไหมเนี่ยไม่ร้อนหรอกมั้งนะครับมีภาพตามขาใช่นะครับ จินตนาการว่านั่งอยู่นอกคอนโดอ่ะ นั่นนี่ก็คือแม่น้ำเจ้าพระยามันไม่ใช่แม่น้ำมูลเฮ้ยขอบคุณครับอู้อะไรเนี่ยหมวกขอบคุณหมวกจากพี่ปุ้ยคนสวยนะฮะส่งหมวกแก๊ป1อันโคตรสุดยอดเลยขอบคุณมากนะครับสวัสดีพี่จินด้วยนะฮะโอ้โหหมวกขอบคุณมากฮะแคปบัทันเลยแคปบัทันเลย <laughs> นะ ใครเข้ามาแล้วฝากแชร์เลยนะฮะ นี่ต้องอารมณ์ดีโอเคไหมผมสอนลูกศิษย์ทุกคนเสมอเลยว่าเฮ้ยการปั้นช่องเนี่ย อันนี้นะฮะแถมให้ก่อนที่จะเริ่มนะครับขอบคุณสติ๊กเกอร์จากพี่ปุ้ยรัวๆนะ การปั้นช่องเนี่ย คุณต้องเริ่มจากอะไร ความรู้สึกดี เห็นไหม หัวเราะเลยคิดอะไรไม่ออกหัวเราะเลยในไลฟ์ ให้คนเห็นแต่ของสวยๆงามๆสวัสดีครับพี่สวัยครับผมนะ ย้อนหลังแคปก็ได้นะครับถ้าแคปไม่ทันต้องมีดอกสอง ต้องมีอันที่สองนะฮะ เพราะในออนไลน์มันไม่มีใคร อยากมาดูนั่งคนเครียดซีเรียสเข้าใจเปล่า คนอะไรเครียดมันเครียดซีเรียสดราม่าปล่อยให้คนอื่นทำมันไม่ใช่คุณโอเคไหมวันนี้ออกมาทำออนไลน์ คิดอะไรไม่ออกหัวเราะอย่างเดียวทั้งหัวเราะทั้งอะไรอ่ะ ทั้งยิ้มนี่ และทำให้ตัวเองอารมณ์ดี คิดกับมันเป็นเรื่องสนุกนี่คุณต้องปรับอย่างนี้เลยนะ โอเคอ้าวนะ วันนี้พี่สุวัยด้วยนะครับถ้าคุณไม่ปรับตัวเองออกทำออนไลน์เสร็จทำออนไลน์ปั๊บ รู้สึกว่ามันอ้าวเริ่มแล้วนะเนี่ยเดี๋ยวขอเอาเสียงเพลงลง <laughs> เดี๋ยวเสียงเพลงลงก่อน นะครับลืมไปว่าเวลามีตะกร้าขายของเนี่ยมันเปิดเพลงในนี้ไม่ได้นะครับคุณแชร์บอกเพื่อนด้วยเผื่อมีคนมีปัญหาเรื่องนี้ ผมก็เจอเมื่อกี้เลยก็อ่านดูเฮ้ย ลบตะกร้าออกก็เลยเพิ่มเพลงใส่ได้นะครับเพราะว่ามันจะติดลิขสิทธิ์กันโอเคไหมแต่ถ้าคุณเปิดใส่ลำโพงอยู่ห้องเปิดดังๆอันนั้นเปิดได้ไม่ติดลิขสิทธิ์นะครับนะวันนี้โค้ดการนะฮะเมื่อกี้คืออะไรเริ่มสอนแล้วนะ เริ่มสอนแล้วนะนี่ นะเดี๋ยวแป๊บนึง เวลา อะไรนะโชว์ซิกแพคเลยใช่ไหมโอ้ยปั้นแน่นอนฮะช่วงนี้ปั้นซิกแพคไปแข่งอาจารย์บัณฑิตอาจารย์บัณฑิตเท่าไหร่ซิกแพคคุยดี้10แพ็ค โอเคไหมคุยดี้10แพ็คอาจารย์บัณฑิตซิกแพคโอ้โหวันนี้เห็นซิกแพคอาจารย์บัณฑิตนะครับสุดยอดมากเห็นยังไม่เห็นไปดูนะ อาจารย์บัณฑิต50แล้ว แต่คุยดีก็20ต้นๆส <laughs> วัสดีพี่ออน สอนเลยครับโอเคสอนแล้ว จดด้วยนะ การปั้นช่องนี่ผมบอกได้เลยนะ เปลี่ยนโปรไฟล์เสื้อหนังจัดไปฮะคุณต้องทำด้วยอารมณ์เอาความสนุกนำ โอเคเปล่า เอาความสนุกนำ อย่าเอาความเครียดนำอย่าเอาความที่แบบว่า ฉันต้องทำอีกแล้วเลยเนี่ย ถึงเวลาไลฟ์อีกแล้วฉันต้องไลฟ์อีกแล้วแล้วเนี่ยบางคนถามมาเอ้าครูอิ๊ดดี้เปลี่ยนเวลาไลฟ์เหรอเอ้า อยากไลฟ์เวลาไหนก็ไลฟ์ครับเพราะมันคือความสุข เพราะว่าการไลฟ์สดของผมมันช่วยคุณ ไม่ว่าใครก็ดูสดหรือดูย้อนหลังอย่างน้อยคุณได้ประโยชน์นี้เห็นไหมแล้วการมาไลฟ์สดคุณไม่จำเป็นต้องมาเวลาเดิมนะบอกก่อน นะครับตอนอารมณ์ดีกดกล้องไลฟ์ เห็นไหม นี่ลูกศิษย์อาจารย์บัณฑิตตัวจริง ทำไมไม่ตัวจริงเสื้อก็เหมือนกัน อารมณ์ดีกดกล้องไลฟ์คุณเป็นแม่ค้าออนไลน์เหรออารมณ์ดีขายของ อารมณ์ดียกคลิปขึ้นมาอัดยกกล้องขึ้นมาอัดคลิป ทำตอนความรู้สึกดีเวลาคุณปล่อยคลิปออกไปมันคือการปล่อยพลังงานออกไปนะอย่าลืมคุณปล่อยพลังงานให้คนอื่นเยอะ คุณปล่อยด้านลบคุณก็ได้ด้านลบ คุณปล่อยด้านบวกออกไปคุณก็ได้ด้านบวก แล้วคุณจะปล่อยด้านไหนอ่ะ ด้านลบคนลบๆเข้ามานะ คนคิดไม่ดีจะเข้ามาหาคุณแต่เมื่อคุณปล่อยพลังงานด้านบวก ปล่อยอะไรคลื่นความรู้สึกคลื่นความคิดบวก อารมณ์สนุกสนานเนี่ย มันอารมณ์พวกนี้มันก็จะดูดสิ่งเหล่านี้เข้ามา คุณก็จะเจอคนดีๆขายของก็จะขายของได้แบบนี้ไม่ดีกว่าเหรอ <coughs> และการปั้นช่องเนี่ย คุณก็จะปั้นช่องได้ระยะยาวมันจะมีคนชอบคุณ เห็นไหม มันไม่ ช่วงหลังๆนี่ผมจับตัวเองได้เลยว่าเมื่อไหร่ที่แบบพลังงาน ไม่มาตรฐานไม่ออก <laughs> กล้องฮะ ฝนตกครับไม่เกียงฝนตกทั้งวันเพิ่งหยุดวันนี้แหละ เนี่ยคุณจำไว้เลยนะ เวลาจับมือถือเนี่ยคนมันอัดคลิปคนมันทำออนไลน์คนมันโพสต์ตามอะไรรู้ไหม ตามความรู้สึก เวลาที่คุณรู้สึกว่า มันไม่โอเคแล้วมันมีเรื่องอะไรที่ทำให้เราไม่สบายใจ อยู่ให้ห่างมือถือไว้ ดีที่สุด เรื่องนี้นะมันต้องฝึกบอกไว้ก่อนเลยนะโอ้ยสอนแพงเกินไปแล้วโอเคไหมนะครับอ่ะต่อมาเรื่องปั้นช่องต่อนะ อันนี้คือต้องจัดการก่อนกับ mindset ก่อนที่เริ่มต้นก่อนนะใช่ทำตอนพลังงานดี ตอนพลังงานดีเนี่ยนะมันมีแต่คนอยากจะดู ถ้าคุณอัดคลิปเสร็จแล้วนะ มันอาจจะมีเรื่องราวกระทบใจอ่ะแต่ตอนที่คุณอัดคลิปนะคุณปล่อยไปตอนนั้น โอเคไหมนะแล้วและการที่ทำให้คุณอารมณ์ดี ทำได้หลายแบบ นะเวลาอารมณ์ไม่ดีให้ห่างมือถือถูกต้องฮะถ้าอยากอารมณ์ดีใช่ไหม ผมบอกได้เลยหนึ่งคือหยุดเสพข่าวเยอะ ขี้แพ้อีกแล้วหยุดเสพข่าวเยอะ ไม่ได้บอกว่าข่าวในทางทีวีด้วยนะ ข่าวใน TikTok นี่แหละตัวดี มันมาหน้าคุณเลยเนี่ยมันมาหน้าคุณเลย วันวันคิดดูเลื่อนดูฟีดชาวบ้าน เป็นใครใครก็จิตตกใช่ไหม ดูแล้วรู้สึกว่ามันหดหู่เนาะเพราะ TikTok เขาไม่ได้กรองแค่ข้อมูลดีนะคุณเข้าใจเปล่า TikTok เขาไม่ได้บอกว่าอ้าววันนี้คุณทำคอนเทนต์ดีสิคุณทำคลิปดีสิส่งมาให้ฉันนะฉันจะเปิดข้างการมองเห็นนะไม่ใช่นะ TikTok คือสื่อกลาง TikTok เป็นสื่อกลางที่จะนำเสนอเรื่องราวคอนเทนต์ ทุกอย่างที่อยู่บนโลกใบนี้ต่อให้ดีหรือไม่ดี ถ้าคนมันชอบนะ TikTok ดันคลิปให้ แต่ถ้ามันผิดกฎหมายไม่ใช่แต่ถ้ามันผิดกฎชุมชน เขาก็บล็อกแบนแค่นั้นเองสวัสดีคุณเบลล่ามาแล้วนะครับใช่เห็นไหมวันนี้คุณต้องเลือกเสพ จิตตกเป็นเพราะว่าไปเสพ คลิปเยอะคุณไปเลื่อนดูดิ โอ้โหทุกวันนี้ผมจับตัวเองได้นะตอนที่ขึ้นพลังงานสูงๆ ใคร มันดูฟีด TikTok ไม่ได้เลย ตอนนี้มันก็จะมี2แบบให้เลือกก็คือ for you page แล้วก็ อะไรนะเดี๋ยว มันมี for you page กับสำหรับคุณอะไม่ใช่ดิ มันมีกำลังติดตามเพื่อนและสำหรับคุณเนี่ยมีอยู่3อย่าง เข้าใจตรงนี้ไหมครับ นะเดี๋ยวอธิบาย ให้เข้าใจฟังดีๆนะ กำลังติดตามเนี่ยคุณไปติดตามใคร ฟีดคนนั้นเขาจะมาโผล่ สอง สำหรับคุณนี่คือ for you page สำหรับคุณนี่จะเป็นคลิปทั้งโลกนะ ที่คนให้ความนิยมสามมันจะมีปุ่มเพื่อนนี่อยู่ตรงนี้ เพื่อนเนี่ยสำหรับคนที่เป็นเพื่อนกันคุณเข้าใจไหมครับเนี่ยมันจะมีอยู่3เฟสด้วยกันเนี่ยเป็นคนที่เป็นเพื่อนกันคือคนติดตามมาติดตามกลับเนี่ยคุณสามารถมาดูตรงเพื่อนทีหลังตรงนี้ได้เห็นไหม แต่อันดับแรกเวลาคุณกดมาหน้าหลักมันโชว์อะไรรู้ไหมมันโชว์ สำหรับคุณ แปลว่า คลิปอะไรดีๆ TikTok เขาส่งมาให้วงเล็บรวมทั้งคลิปที่ไม่ดีด้วยนี่โอเคไหมโอเคไหมใคร get พิมพ์ get นะ อ่ะ ต่อมาคุณฟังดีๆนะโดยเฉพาะคนใหม่ เรื่องนี้เนี่ยมันจะเป็นทางลัดให้คุณ เห็นขาครูอ่ะใช่ เรื่องนี้นี่มันจะเป็นทางลัดให้คุณและถ้าคุณไม่ get เนี่ยคุณจะช้า คุณฟังดีๆในขณะที่คุณเพิ่งเริ่มปั้นช่องเนี่ยนะคุณเอาคีย์นี้ไปเลย จดเลยนะ ตอนที่คุณเริ่มปั้นช่องเนี่ย ไอสิ่งที่คุณทำนะ มันไม่ใช่คุณคนแรกที่ทำ บน TikTok แปลว่าอะไร เอ้ย ลองดูคนอื่นสิ คนที่ทำก่อนเรา คนที่ทำแนวเดียวทางเดียวกัน ไปดูช่องเขาซะ ผมจะพูดกับคุณตรงๆ ใครที่เข้ามาในออนไลน์แล้วแบบอีโก้เยอะคิดว่าฉันเก่งแล้วไม่เรียนรู้นี่โอ้ไม่ผมไม่อยากสอนเลย ถ้าเป็นลูกศิษย์จ่ายเงินมาหลักแสนนี่ก็ไม่อยากสอนไม่อยากได้เงินแสนอ่ะ สอนแล้วจิตตกคิดลบ ไม่ทำอะไรสักอย่างเลย นะเวลาที่คุณอยากจะโตใน TikTok โตในออนไลน์เนี่ยคุณต้องเป็น นักเรียน แบบใสสะอาดเลยนะฟังดีๆนะเรื่องนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับอายุนะ จบปริญญาเอกมาช่วยไม่ได้ พูดตรงไหม นี่ไม่ได้ด่าใครนะ จบสูงมาไม่เกี่ยวครับเริ่มใหม่เหมือนกันพอคุณเริ่มใหม่พอคุณทำตัวเป็นแก้วสะอาดเสร็จแล้วปั๊บทำยังไงไปดูช่องของคนอื่นที่เขาทำก่อนไปดูแนวทางของเขาไปดูซิว่าเอ้ยคนนี้ทำคอนเทนต์ยังไง เขาทำยังไงเอ๊ะมันตรงกับสิ่งที่เราจะอยากจะทำไหม ทำแล้วยังไงอ้าว ก๊อปปี้ แล้วทำให้เร็ว ผมใช้วิธีนี้ จนมีแสนผู้ติดตามโดยไม่ได้ยิง ad สักบาทเดียว อ่ะ อันนี้เรื่องจริงนะ เพราะตอนเริ่มต้นเราไม่รู้ว่าเราจะเริ่มยังไง เอา ก็บอกแล้วว่าเราไม่ใช่คนแรกที่ทำ TikTok ในแนวทางนี้แหม กลับไปเบิง โอเคบ่ไปเบิงคนที่เขาเฮ็ดก่อนว่าโอ้เขาเฮ็ดจังใดวะหลังจากนั้นคุณทำไง Copy ฮะ Copy แล้วทำยังไงตอนแรกๆนะครับ Copy แม้กระทั่งคำพูด ถ้าคุณคิดว่าคุณพูดไม่เก่งแล้วคุณคิดว่าครูอิ๊ดดี้พูดเก่งเหรอไม่ ตอนเริ่มต้น TikTok ตอนปีที่แล้วฮะ Copy แม้กระทั่งคำพูดในคลิป คุณคิดดู ขนาดนั้นเลยเพราะเราพูดไม่เป็นเราพูดไม่เก่งไม่เข้าใจคอนเทนต์ไม่เข้าใจโลกออนไลน์ไม่เข้าใจอะไรหมดเลยก๊อปปี้มันซะ มันนี่ไม่ถึงว่าคนที่คุณดูอ่ะ คนเนี้ย แล้วคุณก็ทำ507ใจขอบคุณมากครับ แล้วคุณก็ทำแล้วลงมือทำเลย แล้วอย่าหยุด บางคนถามครูอิ๊ดดี้ พี่ไม่เคยทำพี่ไม่เคยเก่งพี่ไม่เคยอะไรทั้งนั้นเลย ไม่เคยก็เคยซะ อย่าพูดคำว่าฉันไม่เก่งพี่ไม่เป็นพี่ไม่นู่นนี่นั่น อย่าพูด ถ้าอยากจะเป็นจริงๆลงมือทำก่อน เดี๋ยวไอ้ความเก่งมันจะมาเอง นะครับไอ้ความเก่งทักษะที่คุณพูด แม้กระทั่งการพูดในคลิป ทุกวันนี้ คุณคิดดูทุกวันนี้ผมนะ พูดได้แม้กระทั่งไม่ต้องมีสคริปต์มีแต่หัวข้อ ตกใจตัวเอง สวัสดีพี่มุกด้วยครับ ตกใจตัวเองเมื่อหลายปีครับ ย้อนกลับไปทำออนไลน์แรกๆจะพูดหนึ่งคลิปมันพูดไม่ได้มันนี้ผม พูดไม่ได้เลย ต้องจดเป็นคำพูดออกมาคุณคิดดูขนาดนั้นนะ ถึงจะทำหนึ่งคลิปได้โอ้ว้าว my god แต่พอมาตอนนี้ดูดิ ผมมาดูตัวเองนะเปรียบเทียบกับเมื่อตัวเองสมัยเมื่อ 3-4 ปีที่แล้ว เฮ้ยเรามาไกลมากเลย แต่ก่อนแค่จะทำหนึ่งคลิปยังต้องมีสคริปต์ทุกวันนี้ไม่ต้องอัด3คลิปได้ยังไม่อ่านสคริปต์เลยมีแค่หัวข้อพูดได้เลยโอ้โอเคอัจฉริยะสุดยอด yes ปรบมือให้ตัวเองได้แล้ว คุณทำได้ไหมอ่ะ โอเคไหม เอาไปลงมือทำคีย์นี้แพงมากเนี่ยการปั้นช่องง่ายมากนะครับอย่าไปคิดว่ามันเป็นเรื่องยากเมื่อไหร่ที่คิดว่ายากโอ้ยากเหรอ ยากปั๊บสมองบล็อกเลย พอมันยากปั๊บเนี่ยสมองคุณจะบล็อกเลยนะครับเพราะฉะนั้นการปั้นช่องมัน พูดง่ายๆคือมัน ไม่ได้ยากขนาดนั้นแต่ว่าในออนไลน์ คุณให้ข้อที่3ในออนไลน์คุณต้องปลูกเยอะๆปลูกเมล็ดพันธุ์เยอะๆเก็ตปะ ข้อหนึ่งคือเอาอารมณ์สนุกนำสองคืออะไรล่ะเมื่อกี้ สองไปดูช่องของคนอื่นที่เขาทำก่อน สามคืออะไรสามคือคุณมีหน้าที่ปลูก อย่าเรียกร้องผลลัพธ์ ถ้าคุณยังไม่เคยปลูกอะไรแม้สักเมล็ดพันธุ์เดียว คม <laughs> แต่พี่ลิชาบอกว่าใช่ใช่ถ้าคิดยากมันจะบล็อกถูกต้องครับ อย่าเรียกร้องหาผลลัพธ์ครับถ้าคุณยังไม่เคยปลูกอะไร แม้แต่เมล็ดพันธุ์เดียว คุณเข้าใจนิยามนี้ไหมเมล็ดพันธุ์นั้นหมายถึงว่า คุณมีหน้าที่ปลูก ในออนไลน์มี2อย่างบอกแล้ว1คลิป ตอนแรกโฟกัสไปที่คลิป วันนี้คุณปลูกเมล็ดพันธุ์หว่านเมล็ดพันธุ์คือทำคลิปวันวันทำคลิปฉันไม่สนใครทั้งนั้นฉันไม่สนข่าวอะไรทั้งนั้น โอเคป่ะคุณหว่านเมล็ดพันธุ์หว่านเมล็ดพันธุ์ปลูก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 ไปเรื่อยๆฮะ ไม่ต้องถามว่าจะได้ผลเมื่อไหร่ไม่ต้องถามนะปลูกปลูกปลูก แล้วผลลัพธ์มันจะ ปรากฏกับช่องของคุณ เรื่องนี้หลายคนชอบพลาด แล้วบอกว่าทำไมมันยังไม่ได้ผลลัพธ์มันก็ยังไม่ถึงเวลา โอเคไหมช่องของคุณก็เหมือนกันนั่นแหละในการทำอะไรในการทำ TikTok นะ ปลูกเมล็ดพันธุ์เยอะๆทำคลิปเยอะๆเลย วันนี้ไม่สนใจใครนะครับ ทำคลิปใน TikTok นะมันก็มีอยู่2แบบ นะคุณจะทำคลิปใหม่ก็ได้หรือคุณไลฟ์สดอยู่ตอนนี้เนี่ยเห็นไหม คุณก็เอาอีกเครื่องหนึ่งเนี่ย อัดหน้าจอไปดิ แล้วคุณก็ตัดคลิปเลยนี่ เพราะฉะนั้นทำได้เลย นะครับแต่อัดคลิปใหม่หรือตัดจากไลฟ์เก่าก็ได้เพราะไลฟ์หนึ่งไลฟ์เนี่ยคุณนั่งไลฟ์1ชั่วโมง คุณนั่งไล่ดูช่วงที่เป็นไฮไลท์ นะครับแล้วคุณก็ตัดช่วงไฮไลท์นั่นแหละเอามาทำเป็นคลิปโอเคไหมเนี่ยโหสอนแพงมากเลยวันนี้นะ เคยอ่านหนังสือมีภาพในหูมานานมากเบอร์ประมาณวันนี้ได้มีโอกาสไปสอบได้ที่หนึ่งสุดยอดครับพี่นิชาออนเจ๋งมากๆสุดยอดอีหลีเห็นไหมครับ วันนี้ ให้ปลูกเยอะๆนะครับ ที่ไปทำงานด้านแนวบันบักสุดยอดมากเลยครับให้ปลูกเมล็ดพันธุ์ในออนไลน์นะครับตอนแรกอาจจะไม่ต้องเรียกร้องว่าเอ้ยเก่งหรือไม่เก่งหรืออะไรยังไงทำไปก่อน ความเก่ง ความสามารถ หรือความเชี่ยวชาญ มันจะมาเอง get ป่ะใคร get พิมพ์ get ทุกอย่างเหล่านี้ มันมีเวลาของมันนะทุกคนเพราะฉะนั้น อยากจะเป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยว่าเฮ้ย ในออนไลน์เนี่ยทำไปเถอะ นะครับในออนไลน์ทำไปโลดเพราะ สิ่งที่คุณทำหนึ่งคลิปนะ มันจะช่วยคนได้อีกเยอะ คุณไม่รู้หรอกว่ามีใครมาแอบดูคุณ ยินดีด้วยนะครับผมคุณไม่รู้ว่า คุณไม่รู้หรอกว่าใครแอบดูคุณ อาจจะมี FC อยู่ต่างประเทศก็ได้ เห็นไหมผมก็ทำให้ดูแล้วเนี่ยคนที่อยู่ทั่วโลกก็ติดตามกันได้ นะครับ แล้วก็ทำไป ทุกวันทำไปพัฒนาไปเรียนรู้ไปนี่คิดแบบ เล่นๆคิดเป็นอะไรอะเป็นวิทยาศาสตร์ได้ทดลองอะไรเล่นๆเห็นไหมครับพอมันได้ทดลองนู่นนี่เล่นๆสุดท้ายนะ พอมีคนได้คุณค่าจากสิ่งที่คุณทำนะโอ้โห โคตรมีความสุข คุณจะรู้สึกว่าคุณเป็นคนสำคัญมาก โอเคไหมคุณจะรู้สึกว่าฉันเนี่ยโอ้ฉันสามารถช่วยเหลือใครได้อีกเยอะเลย คุณจะรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่า และเป็นการเติมเต็มนะอันนี้คือเป็นการเติมเต็มจากการที่คุณมาทำออนไลน์นะครับ บอกได้เลยเดี๋ยวเงินตามมาแน่นอนไม่ต้องถาม โอเคไหมไม่ต้องถามเรื่องเงินเดี๋ยวเงินตามมาแน่นอน 100% โอเคป่ะนะเพราะฉะนั้นเอาไปลงมือทำนะนะอ่านคอมเมนต์ก่อน ใช่มีโอกาสเอาความรู้ความสามารถไปใช้เฉพาะทางถูกต้องมากๆนะครับผม เพราะฉะนั้นนะครับการทำออนไลน์คือลุยโลดแต่ถ้าคุณลุยแล้วคุณอยากสำเร็จเร็วคุณควรมีครูโค้ช โอเคไหมคุณควรมี mentor นะครับวันนี้นะถ้าคุณอยากได้ครูดีเป็น mentor ก็ แคปจอนี้นะครับไปที่ลิงก์ Line แอดหน้าโปรไฟล์ TikTok นะครับ มันจะมี Line OA อยู่ว่าสนใจอยากได้ครูดีเป็น mentor มีคอร์สเรียนอะไรบ้างนะครับมีคอร์สเรียนเจอตัวมีคอร์สเรียน private coaching VIP เรียนแบบออนไลน์อยู่ทั่วโลกไม่สะดวกเจอตัวเรียนออนไลน์ได้ไหมครูดีมีหมดมีกระทั่งคอร์สออนไลน์คุณสนใจแบบไหนเลือกได้เลยนะครับแล้วก็สินค้าอยู่ หน้า TikTok นะครับคุณก็ เลือกซื้อได้เลยนะครับชอบแบบไหนนะครับสวัสดีแม่ปุ้ยด้วยนะครับมาแล้วนะครับ วันนี้ไลฟ์ก่อนเวลามานอกบรรยากาศตอนค่ำๆนี้ก็ไม่เห็นอะไรหรอกข้างหลังนี่ก็วิวแม่น้ำเจ้าพระยานะฮะ <laughs> วิวแม่น้ำเจ้าพระยาแบบไม่ต้องสงสัยนะครับอันนี้ก็อยู่คอนโดวัดซัน <laughs> นะครับเพราะฉะนั้นเอาไปลงมือทำนะแต่ถ้าคุณไม่อยากเสียเวลานะครับอยากได้ครูดี้เป็นครูโค้ชให้ก็ ทักมาได้ที่ LINE แอดนะครับครูดี้การันตีนะครับถ้าคุณเรียนแล้วไม่ได้ผลลัพธ์นะ6 เดือนย้อนหลัง เอาเงินคืนไปเลยทุกบาททุกสตางค์โอเคไหมนะเพราะฉะนั้นไปลงเรียนนะ ไปแล้วครับแม่ปุ้ยมาไลฟ์สั้นๆนะฮะมากินข้าวที่ร้าน มาไลฟ์สั้นๆนะครับสงสัยอาจารย์บัณฑิตไลฟ์นะเนี่ย อาจารย์บัณฑิตไลฟ์สดหรือไลฟ์ย้อนหลังเนี่ย เดี๋ยวไปเช็คก่อน ช่วงนี้อาจารย์บัณฑิตโซซิกแพค เทอีหลี อ๋อยังอาจารย์ยังไม่ได้ไลฟ์อาจารย์ยังไม่ได้ไลฟ์นึกว่าอาจารย์ไลฟ์นะครับสุดยอดนะครับนี่ ต่อไปครูอิ๊ดดี้ก็จะเป็นแบบนี้แหละทุกคนเห็นไหม ซิกแพคฮะคุณดูคุณไปดูรูปโปรไฟล์อาจารย์บัณฑิตนะเห็นไหมเนี่ย ได้เลยครับพี่จารย์เที่ยง ต่อไปควิดนี้ก็เป็นแบบนี้แหละ ต้องแบบวินัยเข้มงวดมากเลยนะจะได้ซิกแพคเหมือนอาจารย์นะครับ โอเคทุกคนไปแล้วนะวันนี้ไลฟ์สั้นๆถึง30นาทีไหมเนี่ยก็เดี๋ยวเตรียมตัวกลับนะครับนะเดี๋ยวผม จะเอาบรรยากาศนะ เอาบรรยากาศงานแห่เทียนมาฝากทุกคนอีกนะอย่าลืมติดตามกันด้วยนะใครที่อยากชม งานแห่เทียนของจังหวัดอุบลสวยๆผมก็จะไปทำคอนเทนต์ด้วยไปอัดคลิปด้วยนะครับไปอัดคลิปแล้วก็ทำคอนเทนต์เอามา ให้ทุกคนได้ดูนะครับว่าแต่ละวัดแต่ละวัดเขาทำกันยังไงวันนี้พ่อใหญ่เขียวนะครับเดี๋ยวเจอกันไลฟ์หน้าโอเคเป้า ไลฟ์กี่นาทีไหมเนี่ย เฮ้ย กี่นาทีเนี่ย25นาทีไปแล้วครับไลฟ์แค่นี้แหละหิวข้าวอยากนอน ก็ปีจานบัณฑิต กินข้าวไปเมื่อกี้นะครับ ไปแล้วครับเจอกันใหม่ไลฟ์หน้าครับ พรุ่งนี้ต้องเล่นซิกแพคแล้ว โอเคไปละ